Thairubik Solve your cube Solve your life.
วิดีโอนี้เราก็จะมาแกะกล่องรูบิกกันนะครับผม รอบนี้เพิ่งถึงมาเมื่อประมาณใกล้ๆจะทุ่มหนึ่งนะครับ โอเคเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่านะครับ รอบนี้แกะง่ายกว่ารอบที่แล้วนะครับผม ไม่รู้ว่ามืดไปหรือเปล่านะครับต้องขอโทษด้วย พอดีปกติผมถ่ายตอนกลางวันนะครับแต่วันนี้จำเป็นต้องถ่ายตอนกลางคืนนะครับผมรอบนี้ก็สั่งมาหลายสีนะครับหลายสีหลายแบบนะครับผมส่วนใหญ่จะเป็นการสต็อกสินค้ามากกว่านะครับ จะมี ลูกที่ไม่เคยนำมาขายเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราติดตามกันดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกก็ กี่ยี่สแควร์วันนะครับเป็นสติกเกอร์เลสนะครับ รอบนี้ผมเอาสติกเกอร์เลสมาขายด้วยนะครับผม5ลูกครับผม มาดูทีละอันกันเลยอันนี้เป็น Thundercap นะครับ Thundercap สีสติกเกอร์เลสนะครับ อันนี้เป็น Moyu Magnetic Skill นะครับสีดำ แล้วก็ ขี่ยี่วู่หัวนะครับ แล้วก็มี กัวกวนชิงเหินนะครับ 2x2 สีขาวนะครับผม1 2ผมจำไม่ได้ว่าสั่งไปกี่ลูกนะครับแต่ส่วนใหญ่เราจะเป็น5ลูกนะครับผม ต้องขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับตอนกลางคืนจะได้ยินเสียงรบกวนชัดมากเลย อันนี้ก็เป็นของสีขาวนะครับ อันนี้เป็นกัวกวนสีดำนะครับผมโอเค อะไรที่ซ้ำๆก็เราก็จะข้ามๆไปนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป ต่อไปก็เป็น กังฟูคิงหงนะครับสีดำรอบนี้ผมสั่งสี ขาวมาด้วยนะครับสีดำกับสีขาวนะครับคิงหงก็ถือว่าขายดีขายค่อนข้างดีครับเพราะว่าเป็นรูบิกที่ค่อนข้างถูก แล้วก็ผมสั่งสติกเกอร์เลสมาด้วยนะครับก็คือ กังฟูคิงหงเนี่ยจะมี3สีสติกเกอร์เลสสีขาวแล้วก็สีดำนะครับใครที่ต้องการรูบิกที่ งบประมาณ น้อยๆเนี่ยก็ จัดได้นะครับเพราะว่าคุณภาพก็ค่อนข้างดีผมได้ทำคลิปรีวิวแล้วเข้าไปดูกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็น Magnetic Skill นะครับสีดำโมยูนะครับ ไอ้ที่ซ้ำๆก็ข้ามไปนะครับ นี่ก็เป็น กี่ยี่สแควร์วันนะครับเมื่อกี้เราก็พูดถึงไปแล้วนะครับ กี่ยี่สแควร์วันสั่งมา3สีนะครับสีขาวสีดำแล้วก็สติกเกอร์เลส อย่างละ5ลูกนะครับสีละ5ลูก ใครที่สนใจสแควร์วันก็รีบจัดได้เลยครับ รอบนี้ มีมาให้เลือกถึง3สีนะครับ เสียงก็อาจจะดูเหมือนง่วงนอนนิดนึงนะเพราะว่า ตอนกลางคืนเสียงผมก็จะเป็นอย่างนี้ ว่าไปมันก็ทุกตอนนี่แหละครับ ก็มีคนบ่นมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็ทำใจครับผมเป็นเสียงปกติของผมนะครับ เดี๋ยวผมเอาชิ้นนั้นบนออกก่อนเลย อันนี้ก็เป็นเกียร์คิว V2 นะครับ ก็สั่งมาสต็อก รอบเก่าเนี่ยหมดไปแล้วนะครับ ถือว่าค่อนข้างขายดี แต่ว่า V1 เนี่ยไม่ค่อยมีคนซื้อนะ ยังไม่หมดเลย ใครที่สนใจก็จัดไปได้ครับ มันต่างกันนะครับ V1 กับ V2 เข้าไปดูคลิปสอนได้นะครับ ผมทำคลิปสอนแล้ว อันนี้เป็นกียี่สคิวนะครับ สีดำก็สั่งมาสต็อกอีกเช่นเคย แล้วก็มีโมยูอัลสุมาด้วยนะครับ รู้สึกจะ5ลูกนะครับ แล้วก็เกียร์คิว V2 เนี่ยผมสั่งสีขาวมาด้วยนะครับสำหรับคนที่จะสะสมนะครับ แล้วก็คนที่ไม่ชอบสีดำเนี่ยก็จะสีขาวไปได้นะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียว อันนี้เป็น Ghost Cube สีดำนะครับ ก็ของหมดไปค่อนข้างนานเลยนะครับ ก็มีคนสอบถามมาพอสมควรเลยนะครับ ก็สั่งซื้อได้แล้วเพราะว่าผมสั่งมารอบนี้5ลูกนะอันนี้ Butterfly Cube นะครับ สั่งมารอบที่แล้วก็ยังมีอยู่ แต่ว่าสั่งมาสต็อกเพิ่มอีก1ชิ้นนะครับ แล้วก็มี White Cube นะครับ White Cube รอบนี้ผมสั่งมา2สี ก็คือสีดำกับสีขาวนะครับ อย่างละ5ลูก ใครที่สนใจก็จัดมาได้เลย ก็มี Fisher Cube นะครับ สั่งมาสต็อกเพิ่ม แล้วก็มีโมยูเอาฉวงนะครับ ผมสั่งสต็อกเพิ่ม แค่1ลูกเท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็รีบจัดได้เลยนะครับ รูบิกที่ราคาค่อนข้างสูงเนี่ยก็ต้องสต็อกมาน้อยๆก่อนนะครับ ถ้าสต็อกมาเยอะๆเนี่ยอาจจะจมทุนได้นะครับ อันนี้ครับผมที่หลายคนรอคอยครับผม gan air um นะครับ gan Air Ultimate Magnetic นะครับผม ก็คือ gan Air Ultimate แม่เหล็กนั่นเองนะครับ ตอนนี้ของมาแล้วรีบสั่งซื้อได้เลย เดี๋ยวราคาของทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวผมจะพูดถึงในท้ายคลิปต่อไปนะครับ ก็รอติดตามกันดู gan air um ก็สั่งมา 5 ลูกนะครับ ก็ค่อนข้างน้อย ดังนั้นใครที่สนใจก็รีบจัดได้เลยนะครับ ก็ Thundercap นะครับ พูดถึงแล้วนะครับเมื่อกี้ Thundercap Stickerless นะครับ Thundercap V2 นะครับ แล้วก็ Rubik 5เหลี่ยมนะครับ X-Man Galaxy นะครับ Stickerless Sculpture นะครับผม ก็สั่งมา 5 ลูกนะครับ แล้วก็สินค้าที่ขายดีอีกชิ้นหนึ่งครับผมก็คือ X-Man Bell Magnetic นะครับ Pyraminx นะครับผมก็คือรูบิกสามเหลี่ยมแม่เหล็กนั่นเองครับ รอบนี้ผมสั่งมา 2 สีก็คือสีดำกับ Stickerless แต่สีขาวไม่ได้สั่งมานะครับ เพราะว่าคิดว่าคนน่าจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่สีขาว น่าจะสนใจสีดำกับสี Stickerless มากกว่านะครับ สี Stickerless ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวก็ลืมบอกไป gan air um นะครับ ก็จะมีถุงแถมมาด้วยนะครับ ต่อไปครับผมขียี่วอล์ก3นะครับ ก็คือ 3x3 ของวอล์กนั่นเอง รอบนี้ผมสั่งมา 3 สีนะครับ ก็คือสีดำสีขาวแล้วก็ stickerless นะครับ สีละ 5 ลูกนะครับ ใครที่ชอบวอล์กเนี่ยก็ รีบสั่งซื้อนะครับ เพราะว่าน่าจะหมดเร็วว่า สั่งมาแค่ 5 ลูกต่อสีนะครับแล้วก็รอบนี้มีให้เลือกถึง 3 สีด้วย ดังนั้นก็รีบจัดไปได้เลยนะครับ แล้วก็มีขียี่เพรามิงแบบปกติด้วยนะครับ ไม่ใช่แม่เหล็ก ก็สั่งมาสต็อกเพิ่มนะครับ แล้วก็รูบิกประเภทสุดท้ายนะครับ ก็คือ Ivy Cube นะครับ สั่งมาสต็อกเพิ่ม ลูกนี้ขายหมดแล้วนะครับ แล้วก็รอบใหม่มาเนี่ยก็รีบสั่งซื้อนะครับ ผมทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ ใครที่เล่นไม่เป็นก็สามารถเข้าไปดูคลิปสอนได้นะครับและนั่นก็คือรูบิกทั้งหมดที่แกะวันนี้นะครับ ก็มีประมาณ 100 กว่าลูกนะครับผมก็หลังจากนี้ก็อาจจะเป็นการแกะกล่องรูบิกที่ขั้นต่ำก็น่าจะ100 ลูกนะครับ เพราะว่าผมจำเป็นต้องสั่งเยอะๆนะครับ เพราะว่ามีในส่วนของภาษีกับค่าส่งนะครับ ถ้าสั่งเยอะๆเนี่ยจะลดภาระตรงนั้นได้พอสมควรเลยนะครับ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ว่ายอดขายจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้ายอดขายดีก็ จะมีคลิปแกะกล่องบ่อยๆนะครับ เพราะว่าผมต้องหมุนเงินนะครับ ในการ ทำ คลิปแกะกล่องนะครับ และนี่ก็คือรูบิกทั้งหมดนะครับ ที่เราแกะกล่องวันนี้นะครับ ในกล่องนี้ไม่ใช่นะครับ ในกล่องนี้เป็นของที่สต็อกอยู่แล้วนะครับ รูบิกทั้งหมดก็จะ มีดังนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูแบบละเอียดกันอีกรอบนะครับ ผมจะแจ้งราคาของ รูบิกแต่ละชนิดนะครับ ไปดูกันเลยครับผม โอเคครับ เรามาดูราคาของรูบิกแต่ละชิ้นแล้วก็ดูว่ารูบิกที่ผมได้แกะกล่องไปเมื่อกี้เนี่ยมีรุ่นอะไรบ้างนะครับ แล้วก็มีสีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคครับผม ลูกแรกครับผมที่เป็นไฮไลท์ของการแกะกล่องครั้งนี้ครับ ก็คือแกน 356 Air Ultimate Magnetic นะครับ หรือแกน UM นั่นเองนะครับ เป็นแกน Ultimate ที่ ใส่แม่เหล็กนะครับ หลายคนก็คงรู้จักกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นรูบิกที่ ดีที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถือว่าคุณภาพ ดีมากนะไม่มีใครปฏิเสธได้เลยนะครับ แต่ราคานั้นอาจจะค่อนข้างแพงนิดหนึ่งนะครับ ก็มาพร้อมกับถุงใส่รูบิกนะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีบัตรของแกน 356 Air UM นะครับ เป็น เหมือนการ์ดอะไรสักอย่างนะครับ ก็ถือเป็นที่ระลึกของแกนนะครับ แกน Air UM นั้นก็ขายที่ราคา 1,690 บาทนะครับผม ต่อไปเลยครับ กังฟูคิงหงนะครับ เป็นรูบิก 3x3 ผมได้สั่งมา 3 สีนะครับ ก็คือสีดำ สีขาว แล้วก็ stickerless ราคาลูกละ 150 บาทนะครับผม ต่อไปครับรูบิกไร้แกนนะครับผมลันลัน White Cube รอบนี้ผมสั่งสีดำกับสีขาวนะครับ ราคาลูกละ 200 บาท แล้วก็ Thundercap V2 นะครับรูบิก 3x3 สี stickerless นะครับผม ตอนนี้สีดำหมดนะครับ พอดีว่าตอนที่ผมจะสั่งเนี่ย สีดำมันยังไม่หมดนะครับ ยังมีเยอะอยู่ แต่ปรากฏว่าตอนนี้หมดแล้วนะครับ คนสั่งซื้อสีดำไปเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ stickerless นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ราคาลูกละ 260 บาทนะครับ แล้วก็คลิปรีวิวเนี่ยผมได้รีวิวแล้วนะครับ ลองไปดูกันได้นะครับ แล้วก็ Rubik Ghost Cube นะครับ 3x3 ราคาลูกละ 850 บาทนะครับ รุ่นนี้ก็หมดไปนานพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ผมก็ได้สั่งมาใหม่นะครับ สั่งมาสต็อกไว้ ใครที่สนใจเล่น Ghost Cube ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ผมได้ทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ ลูกละ 850 บาทนะครับ ต่อไปครับ Rubik Fisher Cube ครับผม ราคาลูกละ 290 บาทนะครับ คลิปสอนเดี๋ยวรอติดตามกันดูนะครับ Butterfly Cube นะครับ คลิปสอนก็ยังไม่ได้ทำนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันดูนะครับ ราคาลูกละ 970 บาทนะครับ ลูกนี้จะค่อนข้าง ราคาสูงนิดนึงนะครับ ต่อไปครับ X-Man Bell Magnetic Pyraminx นะครับ หรือรูบิกสามเหลี่ยมแม่เหล็กนั่นเอง รอบนี้ผมสั่งสี stickerless กับสีดำมานะครับ ก็สี stickerless ก็ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าสีขาวผมคิดว่า ไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่นะครับ ก็เลยสั่งมาแค่2สี ราคาลูกละ 390 บาทนะครับ รุ่นนี้ขายดีมากนะครับ เพราะว่า เป็นรูบิกสามเหลี่ยมที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็อันนี้เป็น Gear Cube V2 นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมมีแค่สีดำนะครับ ตอนนี้ผมได้เอาสีขาวมาขายด้วยนะครับ ก็ราคาลูกละ 450 บาทนะครับ แล้วก็ Moyu Magnetic Cube นะครับ สีดำนะครับ ก็เป็น cube แม่เหล็กของ Moyu นั่นเองนะครับ ตอนนี้สี stickerless ก็มีนะครับ ยังมีของอยู่ มี2สีก็คือ stickerless กับดำนะครับ ใครสนใจก็จัดไปเลยนะครับ ต่อไปก็ Ivy Cube นะครับ ก็ตอนที่สั่งมาล็อตแรกของก็หมดแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 5 ลูกนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้ ใน shop.thairubik.com นะครับได้บอกเว็บไปเลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคำอธิบายนะครับ ก็ลูกนี้ผมได้ทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ เข้าไปดูกันได้ ก็รูบิก 2x2 ครับกัวกวนชิงเหิน ราคาลูกละ 280 บาทนะครับ ลูกนี้ก็มีสีดำกับสีขาวนะครับ ก็สนใจก็สั่งซื้อกันได้ ต่อไปครับ Kiyi Square One นะครับผม รอบนี้ผมสั่งมา 3 สีก็คือสีดำสีขาวแล้วก็ stickerless นะครับ ใครที่สนใจก็ สั่งซื้อได้ครับ ราคาลูกละ 390 บาท ต่อไปก็เป็น Kiyi Skewb นะครับ เป็น Skewb ที่ไม่ใช่แม่เหล็กนะครับ เป็นของ Kiyi สีดำนะครับ แล้วก็สี stickerless ก็ยังมีของอยู่นะครับ ราคาลูกละ 380 บาทนะครับ ต่อไปครับโมยูออสุนะครับ 4x4 นั่นเอง ก็ราคาลูกละ 790 บาทนะครับผม สั่งมาแค่ลูกสีดำนะครับ แล้วก็โมยูเอาฉวงนะครับรูบิก 5x5 ของโมยูนั่นเองนะครับ ราคาลูกละ 1,180 บาทนะครับผม ก็สั่งมาแค่ลูกเดียวเท่านั้น ใครที่สนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ สีดำนะครับ ต่อไปก็เป็นขียี่วู่หัวนะครับ รูบิก 6x6 ของขียี่นั่นเองนะครับ ราคาลูกละ 1,220 บาทนะครับ ต่อไปครับรูบิกห้าเหลี่ยมของคียี่นะครับ X-Man Galaxy นั่นเอง ราคาลูกละ 590 บาทนะครับผม เป็นแบบ Stickerless Sculpture นะครับ ก็คือจะมีปุ่มสัมผัสอยู่นะครับ ก็ถือเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ Walk Tree นั่นเองนะครับ ผมสั่งมา 3 สี สีดำ สีขาว แล้วก็ Stickerless นะครับ สีละ 5 ลูก ใครที่สนใจก็รีบสั่งซื้อกันนะครับ เพราะคิดว่าน่าจะหมดเร็วนะครับผม ราคาลูกละ 580 บาทนะครับ แล้วก็รูบิกแบบสุดท้ายครับก็คือคียี่พีระมิงนะครับ เป็นพีระมิงที่ไม่ใช่แม่เหล็กนะครับของคียี่นั่นเอง เป็นสีดำนะครับผม ราคาลูกละ 250 บาทนะครับ และนั่นก็คือรูบิกที่ผมได้แกะกล่องทั้งหมดในวันนี้นะครับ ก็เป็นการแกะกล่อง 100 กว่าลูกนะครับผม คลิปแกะกล่องที่แล้วก็100 กว่าลูกเช่นเดียวกัน รอบนี้จะน้อยกว่าคลิปที่แล้วอยู่นิดนึงนะครับ แต่ก็100 ลูกอัพทั้ง2คลิปนะครับ หลังจากนี้ก็อาจจะ100 ลูกอีกนะครับ เพราะผมจำเป็นต้องสั่งซื้อในจำนวนมากๆนะครับ แล้วก็อาจจะเห็นคลิปแกะกล่องน้อยลงนะครับ เพราะว่าต้องรอยอดขายให้มันพอดีเพื่อที่ผมจะหมุนเงินในการสั่งล็อตใหม่มานะครับ งั้นแล้วใครที่สนใจสั่งซื้อรูบิกก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ใน shop.thairubik.com นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ในคำอธิบายนะครับ คลิปแกะกล่องรอบนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ